สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ Talk to mom กันนะคะ มีคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่ประสบปัญหาลูกน้อยติดจออยู่บ้างคะ วันนี้เรามีผู้ปกครองจากทางบ้านนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญค่ะ เชิญพบกับคุณแม่วาสนานะคะ คุณแม่ที่ประสบปัญหาลูกน้อยติดจอค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่วาสนา
สวัสดีค่ะ
คุณแม่กำลังประสบปัญหาลูกน้อยติดจออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีนักจิตวิทยา แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาให้คำปรึกษาและแนะนำคุณแม่วาสนาวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักจิตวิทยาค่ะ ดร.เกวริน จักรชุมค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ ดร.สุกัญญาแสนคำค่ะ
ค่ะ คุณแม่นะคะสามารถเล่าถึงพฤติกรรมของน้องนะคะที่ติดจออยู่บ้านค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ แล้วก็ นักจิตวิทยาฟังได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องนะคะมีอายุ5ขวบค่ะเวลาอยู่บ้านนะคะน้องไม่ชอบทำอะไรเลยค่ะน้องชอบเล่นแต่โทรศัพท์นะคะ คุณแม่ก็เคยคิดที่จะห้ามนะคะแต่น้องก็ร้องไห้ชักดิ้นชักงอค่ะด้วยความที่เราเป็นแม่นะคะก็เอาโทรศัพท์ให้ลูกเล่นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อน้องมีปัญหานี้นะคะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หรือใครนะคะให้ทำอะไรหรือพูดคุยนะคะน้องก็จะไม่สนใจพูดไม่รู้เรื่องค่ะ ตอนนี้นะคะคุณแม่คิดว่าน้องค่อนข้างมีปัญหามากค่ะเพราะว่าเวลากินข้าวนะคะน้องก็จะกินข้าวได้น้อยลงเวลานอนน้องก็จะชอบดิ้นค่ะ
ค่ะสำหรับ นักจิตวิทยาของเรานะคะ มีคำแนะนำให้คุณแม่ไหมคะ
ค่ะสำหรับนักจิตวิทยานะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะควรที่จะหากิจกรรมอะไรที่สนุกมากกว่าการดูจอทีวีหรือว่าดูจอโทรศัพท์ของลูกค่ะ แต่ถ้าจะให้ลูกดูโทรศัพท์เนี่ยค่ะสามารถดูได้นะคะ แต่คุณแม่กับคุณพ่อก็ควรที่จะสร้างข้อตกลงกับลูกค่ะ อย่างเช่นอาจจะให้ดูสักประมาณ5นาที10นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าลูกทำไม่ได้เราก็บอกลูกได้เลยค่ะว่าต่อไปจะไม่ให้เล่นแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เด็กเขาก็จะทำตามข้อตกลงของเราเพื่อที่จะดูโทรศัพท์ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เวลาที่เราจะให้ลูกดูจอโทรศัพท์เนี่ยนะคะ เราก็ควรที่จะ ติดตั้งแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเด็กค่ะสำหรับเด็กโดยตรงเลยค่ะ ลูกก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็จะมีทักษะอะไรต่างๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันสำหรับเด็กของเราค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เชี่ยวชาญนะคะ แน่นอนเลยว่าการที่ลูกติดจอนะคะ จะทำให้ลูกมีสมาธิสั้นนะคะ ส่งผลต่อพฤติกรรมนะคะทำให้ลูกก้าวร้าวนะคะ อาจจะมีเก็บกดนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรมีกิจกรรมร่วมกับน้องนะคะ มีเวลามาตรฐานให้น้องค่ะ อาจจะทำกิจกรรมในบ้านก็คือ ทำขนมด้วยกันทำกับข้าวต่อจิ๊กซอว์เล่นเกมบอร์ดนะคะหรือว่ากิจกรรมที่เราจะออกไปทำนอกบ้านนะคะก็คือจะไปเล่นสวนสนุกทานข้าวนอกบ้านไปสวนสัตว์แบบนี้ก็ได้ค่ะจะทำให้น้องมีพฤติกรรมการติดจอลดน้อยลงค่ะ
ค่ะจากที่คุณแม่นะคะได้ฟังคำแนะนำจากนักจิตวิทยาของเรานะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะคุณแม่อยากทราบเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะอยากทราบเทคนิควิธีการดูแลเอาใจใส่ลูกที่ไม่ spoil ค่ะ
ค่ะผู้เชี่ยวชาญของเรามี คำแนะนำให้คุณแม่ไหมคะ
ค่ะสำหรับผู้เชี่ยวชาญนะคะคำแนะนำก็คือการ spoil การเลี้ยงลูกแบบ spoil นะคะก็คือการตามใจลูกมากเกินไปลูกอยากได้อะไรเราก็ให้ลูกอยากทำอะไรเราก็ให้ทำนะคะแต่ว่าก็อยากจะแนะนำคุณแม่ว่า ให้เราใช้เหตุผลกับลูกเยอะๆนะคะเพราะว่าการที่เราตามใจลูกเกินไปมันอาจจะเป็นพ่อแม่รังแกฉันค่ะก็อยากให้คุณแม่นะคะมีเหตุผลในการตามใจในการเลี้ยงดูค่ะ
ค่ะสำหรับนักจิตวิทยานะคะคุณแม่เนี่ยค่ะควรที่จะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะในเวลาที่ลูกงอแงหรือว่าอยากได้อะไรเนี่ยเราควรที่จะอธิบายให้ลูกเข้าใจค่ะถ้าเราใช้แต่อารมณ์อย่างเงี้ยค่ะใช้ความรุนแรงใช้อารมณ์ ลูกของเราสามารถนำพฤติกรรมแบบเราเนี่ยไปใช้กับคนอื่นได้เราก็ไม่รู้นะคะว่าผลที่มันจะตามมาเนี่ยมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดีลูกของเราก็จะดีด้วยค่ะจะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะจากที่คุณแม่นะคะได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะแล้วก็คำแนะนำจากนักจิตวิทยาของเรานะคะคุณแม่ได้ทราบอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้ทราบถึงเทคนิควิธีการดูแลเอาใจใส่ลูกที่ไม่ spoil ค่ะและได้รู้วิธีการแก้ปัญหาลูกติดจอค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับรายการ Talk to Mom ของเราวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่วาสนานะคะคุณแม่ที่มาแชร์มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับลูกน้อยติดจอให้ฟังค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนักจิตวิทยาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาในวันนี้ค่ะสำหรับรายการ Talk to Mom ของเราวันนี้นะคะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทางบ้านนะคะที่จะนำเทคนิควิธีการไปปรับใช้ในการดูแลลูกของท่านไม่ให้ติดจอได้ค่ะ สำหรับรายการของเราวันนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ